สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีเรื่องเล่าธรรมชาติมาฝากเด็กๆ เป็นสถานที่ใกล้ๆเรานี่เองค่ะ คุณครูขอเรียกว่าพื้นที่แห่งความอบอุ่น บนพื้นที่ของโรงเรียนเรานั้น คุณครูได้สังเกตเห็นพื้นที่แห่งความอบอุ่นด้วยกันสองแห่งค่ะ แห่งที่หนึ่งคือบริเวณสนามเด็กเล่น ข้างห้องธุรการ ตรงหน้าศาลาเรือนไม้ แห่งที่สองคือบริเวณลานซีเมนต์หน้าห้องธุรการค่ะ แม่ทุเรียน พ่อฝรั่ง และเต่าซูดาต้าตัวอื่นๆ ก็เก็บเกี่ยวพลังงานจากแสงอาทิตย์ด้วยเช่นกันนะคะ ความอบอุ่นในร่างกายของสัตว์ทุกตัว มาจากดวงอาทิตย์และแสงแดดนี่เอง เกร็ดความรู้เล็กๆ ดวงอาทิตย์นั้นให้แสงที่เรามองเห็น เรียกว่า ยู วี เอ และแสงที่เราไม่สามารถมองเห็น เรียกว่า ยู วี บี แสงจาก ยู วี เอ ช่วยกระตุ้นทำให้น้องเต่านั้นเกิดการอยากอาหาร และช่วยกระตุ้นในกิจกรรมต่างๆ เช่น การเดิน การขับถ่าย แสงจาก ยู วี บี ทำให้เกิดความสว่าง ช่วยในการเจริญเติบโต ช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารและแคลเซียมที่กินเข้าไป กระตุ้นให้ร่างกายเกิดวิตามิน ซึ่งเป็นผลดีต่อการสร้างกระดูกกระดองให้แข็งแรงค่ะ และนอกจากนั้น คุณครูสังเกตเห็นเจ้านกเขานี่เลยค่ะ บางครั้งพากันมาบินอาบแดด ห้าถึงหก ตัวเลยนะคะ คุณครูแอบดูแล้วก็ยิ้มอย่างมีความสุขด้วยเลยค่ะ แดดเป็นสิ่งสำคัญของนกเขาอย่างมากนะคะ เด็กๆอาจสังเกตดูนะ นกเขาของโรงเรียนเราตัวอ้วนเกือบทุกตัวเลย เพราะโรงเรียนของเรามีแหล่งอาหารธัญพืชที่สมบูรณ์ นกเขาจะพากันมากินอาหารทุกวันเลยค่ะ และการอาบแดดของนกเขาเป็นการช่วยไล่น้ำหนักตัวของนกเขาให้ลดลงค่ะ หากไม่อาบแดด นกเขาก็จะมีขนที่แตกปลาย และมีตัวไร ตัวเห็บขึ้นตามผิวหนังได้ด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นอกจากสัตว์ต่างๆที่ต้องการแสงแดดแล้ว ต้นไม้และดอกไม้ก็ชอบแดดเหมือนกันนะคะ เมื่อดอกไม้บนพื้นที่อันอบอุ่นนี้บานสะพรั่ง ก็จะมีเหล่าบรรดาแมลงตัวเล็กๆ สิ่งมีชีวิตตัวน้อยๆ อาทิเช่น ผีเสื้อ ผึ้ง แตน มิ้ม มาดอมดมหอบหิ้วเอาน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ ช่วยทำให้บริเวณนี้สวยงามและสดชื่นมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ เคยลองสังเกตดูพื้นที่อันอบอุ่นของเด็กๆบ้างหรือยังเอ่ย คุณครูขอเชิญชวนเด็กๆหาพื้นที่อันอบอุ่น อาจจะเป็นบ้านของเรา หรือบ้านของคุณตาคุณยายก็ได้นะคะ อยากเห็นจังเลยค่ะ ว่าพื้นที่อันอบอุ่นของแต่ละคน มีแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อย่าลืมส่งภาพเล่าให้คุณครูฟังบ้างนะคะ